เฮ้ยสวัสดีเพื่อนนะคะ ก็กลับมาอยู่กับพี่นันนะคะ ก็ไม่ได้ทำคลิป ก็ไม่ได้ทำคลิปการเทรดหรือว่าอธิบายการเทรดสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าพี่นันก็ ติดธุระด้วยเนาะ มีงานที่ต้องทำด้วย แล้วก็ ไม่มีเวลาที่จะตัดต่อนั่นแหละ เป็นปัจจัยหลักเลยนะคะ ก็คือไม่มีเวลาตัดต่อให้นะคะ นี่ก็มีโอกาสที่จะมาทำคลิปวิดีโอให้แล้วนะคะ ก็ จะมีจังหวะที่มันแบบว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ แล้วก็พี่นันก็เลย เลือกที่จะไปเทรดของดิจิตอลแทนนะคะ ดิจิตอล แล้วก็ บางจังหวะก็จะมากระโดดมาที่ binary นะคะ ซึ่งถามว่าอันไหนดีกว่ากันก็ มันก็เหมือนกันนะ กราฟจริงๆมันก็เหมือนกัน มันอยู่ที่ว่า อยู่ที่ว่าเราควบคุมอารมณ์ อยู่ที่ว่าเราควบคุมวินัยของเราได้ไหมนะคะ ถ้าเกิดไม่โลภมากก็ เล่นตัวไหนก็ได้นะ อยู่ที่ตัวเราด้วยด้วยเป็นเป็นทุนเดิม แต่ว่าดิจิตอลน่ะ มันไม่มีคำว่าเสมอเนาะ ถ้าเสมอก็คือศูนย์เลย แต่ binary มันมีคำว่าเสมอ นะคะ ก็คือได้เงินของเราคืนอย่างนี้นะ มันก็จะต่างกัน เออ มันก็มีข้อดีนะ จุดสังเกตมีข้อดีอยู่นะ โอเคนะคะ แล้วก็ อ่า ใครที่ชื่นชอบการเทรด นะ ใครที่ชื่นชอบการเทรดก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องพี่นันไว้ด้วยนะคะ พี่นันจะได้มีกำลังใจ ในการทำคลิปนะคะ แล้วก็ จะได้ รู้เทคนิคการเทรดไปด้วยกันนะคะ มีเกร็ดเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย พี่นันก็จะเอามาลงเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะมาสร้างรายได้ไปด้วยกัน โอเค ไม่พูดมากเนาะ ไม่พูดมากก็พูดมากนะ ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการเทรดของพี่นันเลยดีกว่า ไปกันเลย
ก็โอเค สวัสดีเพื่อนนะคะ ก็ขอต้อนรับสู่ ชีวิตติดเทรดนะคะ ช่อง p'Nun Club นะคะ ก็ไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆค่อนข้างนานนะคะ กราฟอยู่ในจังหวะที่ค่อนข้างสวยนะคะ พี่นันก็อยากให้มันวิ่งเข้ามาถึงไฮตรงนี้แต่มันไม่วิ่งเนาะ ก็จะพยายามรอให้มันวิ่งขึ้นมาแล้วก็จะเข้าออเดอร์นะคะ แต่ว่ามันไม่ยอมขึ้นนะคะ ก็จะพยายามรอให้มันวิ่งขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะ เข้าออเดอร์ให้ได้ตำแหน่งที่ดีที่สุด แต่มันก็ไม่วิ่งนะคะ ก็เลยได้แค่ ไม้แรกไม้ไม้เดียวนะคะ จะเห็นว่าพี่ต้องพี่นันต้องการตำแหน่งที่ อยู่ใกล้ หาแนวต้านเดิมของมันให้มากที่สุดนะคะ ก็ อย่าลืมนะคะ ใครที่ชื่นชอบการเทรดหรือหาเงินออนไลน์แบบการเทรด Binary หรือว่าเทรดดิจิตอลอะไรแบบนี้ก็อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เอาไว้ให้ ไว้ด้วยนะคะ เพื่อ จะได้ไม่พลาดข่าวสารเนาะ อีกอย่างหนึ่งจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่นันด้วยนะคะ ก็ โอเค ไม้แรกของเราผ่านไปนะคะ กราฟอยู่ในตำแหน่งที่สวยนะคะ พี่นันต้องการให้มันวิ่งกลับขึ้นมาหาไฮตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะให้มันได้ตำแหน่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ คิดว่ากราฟน่าจะวิ่งขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็เฝ้ารอกราฟตัวนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดดีดขึ้นมาถึงตำแหน่งที่เรา มั่นใจนะคะ พี่นันจะเข้าอีกออเดอร์หนึ่งนะคะ จังหวะนี้ จะพยายามซอยไม้แล้วก็เข้าออเดอร์ให้เร็วนะคะ เพื่อที่จะให้ได้ตำแหน่งที่สวยนะคะ ถ้าเกิดไปรอ จังหวะที่มันโอกาสที่จะซอยไม้มันจะไม่มีนะคะ ทำท่าจะวิ่งขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ พี่นันต้องการได้ตำแหน่งที่สูงที่สุดนะคะ กราฟชนแนวต้านนะคะ แล้วก็มีแรงที่จะกดราคาเดิมลงมาค่อนข้างที่จะชัวร์ๆนะคะ ถ้าเกิดดีดขึ้นมาอีกก็จะเข้าอีกออเดอร์หนึ่งนะคะ เพราะยังไงมันก็ต้องกดราคาลงแน่นอน สวยงามนะคะ ตำแหน่งเนี้ย ทีนี้เฝ้ารอเลยนะ ยังไงก็ลงแน่นอนนะคะ พี่นันมั่นใจว่าเขาต้องลงมาแน่นอน เพราะว่ามันไปชนแนวต้านเดิมเรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นโดยปกติกราฟจะต้องวิ่งกลับหาแนวรับนะคะ เมื่อไปชนแนวต้านมันก็จะต้องวิ่งกลับมาหาแนวรับแน่นอนนะคะ อันนี้เป็น ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งของการ ตั้งแนว ต้านแนวรับเอาไว้นะคะ ใครที่ชอบการเทรดประมาณนี้ก็นะ ก็จะรู้ว่ามันจะต้องวิ่งนะคะในโซนของอ่าไม่ว่าจะเป็นเทรนหรือว่าเป็น ไซด์เวย์ก็ตามนะคะ กราฟต้องกลับมาหาแนวเดิมนะ โอเค สวยงามนะคะ ไม้นี้ ไม่รีบนะคะ จะค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะเก็บ กำไร ให้ได้มากที่สุดนะคะ อยากทำให้ได้ถึง สองร้อยนะคะ อุ้ย ตำแหน่งนี้มันค่อนข้างที่จะลงมาลึกแล้วนะคะ พี่นันก็เลยไม่ได้เข้านะคะ ดูคู่อื่นดูสิ โอ้โห กราฟสวยมากนะคะ ได้ขึ้นมาในตำแหน่งที่ ชนไฮเดิมเขาด้วยนะคะ เป็นจังหวะที่จะต้องดีดตัวลงแรงด้วยนะคะ จังหวะนี้น่าจะสวยนะคะ พี่นันจะรอเข้า สวยงามนะคะ อุ้ย ติดดีเลย์นิดนึงนะ ได้ตำแหน่งไม่ดีเลยนะ รอให้มันดีดขึ้นมาอีกครั้งนะ จะเข้าออเดอร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ตำแหน่งที่สูงที่สุดนะคะ สวยงามนะคะ น่าจะดีดกลับลงมาค่อนข้างที่จะ ลึกพอสมควร คิดว่ายังไงไม้นี้ก็ต้องชนะนะคะ เพราะว่าวิ่งขึ้นไปค่อนข้างที่จะชน แนว ต้านเดิมของเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็เฝ้ารอ เป็นจังหวะกราฟที่สวยนะคะอันนี้ พี่นันทำคลิป มือใหม่หัดเทรดด้วยนะ ใครที่สนใจก็อย่าลืม ไป กดติดตามเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะ เอามาฝึกทำกำไรกันนะคะ ไปย้อนดูได้นะคะ ใต้คลิปวิดีโอ ทุกคลิปวิดีโอพี่นันจะทิ้งลิงก์เอาไว้นะคะ ใครที่อยากเทรดก็ไปลองฝึกเล่นดูนะคะ แล้วก็มาทำกำไรกัน โอเคนะคะ ไม้นี้สวยงาม เหลืออีกนิดหน่อยนะ อยากให้มันได้สัก สองร้อยเหรียญ น่าจะดีดตัวขึ้นมาหาไฮนะ แต่ว่าให้มันขึ้นมาอีกนิดนึง พี่นันจะซื้อลงนะคะ รอให้เขาดีดขึ้นมาอีกนิดนึงก่อน อุ้ยสวย แนวนี้น่าจะดีดขึ้นไปได้อีกนะคะ รอซอยไม้ได้เลย สวยมากนะคะ ตำแหน่งนี้ ถ้าหลุดขึ้นไปหาไฮขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนี่คือ ต้อง ต้อง ปล่อยเขา น่าจะซ้ำอีกรอบหนึ่งได้นะคะ ถ้าเกิดดีดขึ้นไป อันนี้รอเขากดราคาลงมาได้เลย โอเค มั่นใจว่าจะต้องลงนะคะ เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะ สวิงแรง นะคะ กราฟ โอ ที ซี ค่อนข้างที่จะ สวิงแรง น่าจะย้อนกลับลงมาลึก กราฟ โอ ที ซี นี่จะมีเฉพาะเสาร์อาทิตย์เนาะ สำหรับใครที่ไม่รู้ก็จะบอกเอาไว้ก่อน ก็คือมันจะมีแค่เสาร์กับอาทิตย์นะคะ ส่วนจันทร์ถึงศุกร์มันจะเป็นกราฟปกตินะคะ กราฟปกติก็ เทรดได้เหมือนกันนะคะ อยู่ที่เรา กราฟช่วงเช้านี่มันสวยเนาะ พี่นันก็จะขอเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ดูจังหวะที่มัน จะไปปิดจ็อบตรงไหนนะ ได้บ้างนะ อุ้ย อันนี้น่าจะไม่รอดนะ เหตุผลที่ไม่รอด เพราะว่าไฮเขาอยู่ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วเขาต้องวิ่งขึ้นไปชนไฮแน่นอน นี้เราเตรียมแก้ไขเลยนะคะ วิ่งขึ้นมาชนไฮแล้วนะคะ โอกาสที่จะ วิ่งกลับลงมานี่มีสูงแน่นอนนะคะ หาจังหวะเลยนะคะ ตรงนี้ต้องหาจังหวะที่จะ เอาคืนเลยนะคะ สวนให้เร็ว ไม่ลงก็จะซอยไม้เรื่อยๆนะคะ คิดว่าน่าจะลงได้ อุ๊ย หลุดลงมาแล้วนะคะ จังหวะนี้ อันนี้เป็นการเทรดเอาคืนแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อกี้ไม้เมื่อกี้เสียไปนะคะ แล้วก็ อันนี้เราแค่พยายามที่จะรักษาทุนคืน ต้องวิ่งกลับเข้าไปที่สองร้อยเหรียญก่อนเนาะ กราฟยังอยู่ในช่วงจังหวะที่สวยนะ พี่นันก็จะยังไม่ได้ ยังไม่ได้หยุดนะ ที่จริงก็ครบเป้าแล้วนะ ครบเป้าสองร้อยเหรียญแล้วล่ะ แต่ว่าหาจังหวะหยุดก่อนนะ เพราะว่ามันยังสวยอยู่ แต่ก็จะเซฟต้นทุนลงเรื่อยๆนะคะ จังหวะไฮนะคะ วิ่งมาชนไฮนะคะ หลุด แนวต้านขึ้นไป แล้วก็หลุดขึ้นไปไม่ไกลนะ ก็เลยจังหวะนี้น่าจะ ลงต่อได้อีกนะ เพราะว่ามันยัง มีโอกาสที่จะลงได้นะ น่าจะลงได้อีกนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องพี่นันเอาไว้ด้วยนะคะ แนวทางการเทรดหรือเทคนิคการเทรดต่างๆนะคะ ถ้ามันมีประโยชน์ก็ เอากลับไป ประยุกต์ใช้กับเทคนิคของเพื่อนๆดูนะคะ เผื่อที่เราจะได้มาสร้างรายได้กันนะคะ ก็ น่าจะชนะนะไม้นี้ เพราะว่าจุดโลเขาค่อนข้างที่จะอยู่ ต่ำแล้วนะ เขาน่าต้องวิ่งกลับมาหาจุดโลของเขานะคะ กราฟยังอยู่ในจังหวะที่สามารถทำกำไรได้นะคะ ยังอยู่ในจังหวะที่สามารถทำกำไรได้อยู่นะ นี่เรามาหาจังหวะหยุดกัน หาจังหวะหยุดก็จะไม่เล่นไม้ใหญ่เนาะ เล่นซอฟลงมา ก็จะไม่เล่นไม้ใหญ่นะ พยายามเล่น หาจังหวะหยุดแล้วกัน น่าจะดีดตัวขึ้นไปหาไฮนะคะ น่าจะขึ้นได้นะคะ นี้เดี๋ยวรอให้มันลงมาต่ำกว่านี้นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะซื้อขึ้นนะคะ เพื่อที่จะซื้อขึ้น เพราะว่า เขาน่าจะวิ่งลงมาต่ำกว่านี้อีกนิดนึงนะ เพื่อความปลอดภัยด้วยแหละ รอหาจังหวะซื้อขึ้นนะ โอเค พี่นันมองว่ามันน่าจะขึ้นมาได้หน่อยนึงนะ ปิด กะจะปิดกราฟสักหน่อยนะคะ ปิดแบบว่า <laughs> ซื้อขึ้นแล้วก็ซื้อลง แต่ว่ากราฟน่าจะวิ่งขึ้นมาได้อีกนะคะ วิ่งขึ้นมาได้อีกหน่อยนึง ซื้อปิดไม่ทันนะ ไม้นี้ก็น่าจะวิ่งขึ้นมาได้ อีกหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ เตรียมหาจังหวะซื้อลงได้เลย โอ้โห เกือบ โอเค ยังได้อยู่นะคะ ยังไม่มีตรงไหนที่ผิดพลาดนะ ก็จะหาจังหวะ เข้าออเดอร์ไปอีกเรื่อยๆ อุ้ย มันน่าจะดีดขึ้นไปได้แล้วนะคะ แต่ว่า ไม่ยอมดีดขึ้นไป ลงมาหาจุดโลค่อนข้างที่จะลึกเลยทีเดียว มองว่ากราฟน่าจะวิ่งขึ้นนะคะ วิ่งขึ้นต่อได้อีกนะคะ ลงมาหาโลค่อนข้างลึกเลยนะคะ หลุดโลเดิมของมันลงมาด้วยซ้ำนะคะ ไม้นี้น่าจะวิ่งกลับขึ้นไปได้น้อยนึง ไม่งั้นก็แพ้แล้วเนี่ย น่าจะวิ่งขึ้นมาปิดจ็อบข้างบนได้หน่อยนึงนะ น่าจะ ปิดขึ้นมาได้หน่อยนึงนะ ไม่ ไม่น่าจะไปไกล โอ้โห เล่นซะเสียวเลยนะคะ ไม้นี้ นี่รอให้มันขึ้นไปหาไฮอย่างเดียวนะคะ เราต้องรอให้ขึ้นไปหาไฮก่อน โอเค ตำแหน่งนี้ขึ้นไปอีกนิดนึง เอ้ย ใส่อีกไม้นึงได้ไหม โอเค น่าจะ กดราคาลงมาได้นะคะ เพราะว่าไปชน วิ่งขึ้นไปชน วิ่งไปชนแนวเดิมของเขานะ มันน่าจะล่วงได้นะคะ นี่จะแนวเดิมของเขา วิ่งขึ้นมาทดสอบสองครั้ง เจ็ดวินาทีน่าจะได้ โอเค เกือบไม่รอดเหมือนกันนะ ค่อนข้างที่จะ ไม่ยอมขึ้นนะ ถ้าหลุดแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้นี่โอกาสที่มันจะขึ้นต่อมีสูงนะคะงั้นเรา อย่าให้เพิ่งให้มันหลุดนะ รอ สวนลงอีกไม้หนึ่งสิ โอเค สวยงามนะคะ นี่น่าจะปิดจ็อบของเราได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่า ถือว่าวิ่งมาทำกำไรมาได้ค่อนข้างที่จะ ได้เยอะพอสมควรนะคะ น่าจะประมาณเกือบเกือบห้าหกพันบาทนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะ ไม่พลาดข่าวสารจากช่องของพี่นันนะคะ ก็ ฝากช่องพี่นันเอาไว้ด้วยนะคะ ไม่น่าจะทำกำไรได้แล้วนะคะ โอเค ไม่น่าทำกำไรได้แล้ว น่าจะถอนนะคะ พี่นันถือว่ามาได้ จะดีตัวขึ้นไหม ถือว่ามาได้ไกลแล้วนะคะ ถือว่าทำได้ดีแล้วนะคะ น่าจะพอแล้ว อย่าโลภมาก โลภมากเดี๋ยวมันก็จะ <laughs> ไม่เหลือนะ เดี๋ยวจะเกิดการล้างพอร์ตขึ้นมา มองว่ามันน่าจะดีตัวขึ้นไปแหละ โอเค พี่นันพอแค่นี้นะคะ ออเดอร์นี้ก็จะขออนุญาตถอนเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามด้วยนะคะ นี่ก็สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า